ครับ เดี๋ยวมาดูตัวซิลิน่ากันบ้างครับ นี่นะครับ ถ่ายมือเดียวนะครับ อาจจะเล่นได้ไม่ค่อยสุดเท่าไหร่นะครับ ถ่ายมือเดียวนะครับ นี่นะครับ อาจจะถ่ายได้ไม่ค่อยจะเต็มเฟรมเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าถ่ายมือเดียวแล้วต้องบินเล่นท่านะครับ นี่นะครับ นี่นะครับตีลังกานะครับตีลังกาต่อเนื่องเลยนะครับ ดูความแข็งแรงนะครับ นี่นะครับ ประมาณ 80% นะครับคันเร่งค้างไว้เลย <laughs> ถ้าพลาดนี่คือทิ้งนะครับ นี่นะครับ เล่นท่ามือเดียวมันก็จะเก๊ๆกลางๆหน่อยนะครับคันเร่งประมาณ 80-90 นี่แหละครับ นี่นะครับ invert หงายท้อง บินหงายท้องแบบมือเดียว <laughs> นะครับทรมานตัวเองซะเหลือเกินนะครับ เล่นยากมากนะครับ ถ้าพลาดนี่คือทิ้งนะครับคันเร่งแรงขนาดนี้นะครับนี่นะครับหงายท้อง อาจจะมืดบ้างนะครับ เพราะว่ามันค่ำแล้วนะครับไม่กล้าเร่งสุดนะครับ กลัวเอาไม่ทันนะครับ มือเดียว ประมาณ 80-90 นี่ก็ถือว่าค่อนข้างจะเร็วอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับมอเตอร์ 2217 นะครับ 1,200 ชุดไฟเทรนเนอร์นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับคล่องตัวนะครับ บินได้ค่อนข้างจะติดมือนะครับ ติดมือมากนะครับฟุบฟับฟุบฟับนะครับ เสถียรเสถียรมันเทรนเนอร์แต่คล่องตัวมัน Sportster นะครับกึ่งกึ่งกลางๆนะครับนี่หงายท้องชึบโอ้โหเกือบพลาดแล้วนะครับ เกือบไปแล้ว เกือบได้ทำละใหม่อีกแล้ว <laughs> ไม่ไหวไม่ไหวนะครับ เล่นมือเดียวเสียวมากนะครับ ไม่เอาดีกว่า เอา soft ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะ landing แบบมือเดียวดูนะครับ มือเดียวจริงๆนะครับเนี่ย นี่นะครับ มาแล้วนะครับ landing มือเดียว ดูสิ จะได้ไหม ถ้าไม่ได้นี่คือได้ทิ้งนะครับ ถ้าร่วง โชคดีที่มันค่อนข้างจะเสถียรนะครับ ชึบ นั่นไง นี่นะครับ <laughs> มือเดียว
แบตเตอรี่ต่ำ 6 1
นี่นะครับ
โวลต์
พอดีแบตเตอรี่ตัวรีโมทอ่อนแล้วนะครับ
1
นี่นะครับ
แบตเตอรี่
ก็โอเคนะครับ โอ้ย เอาแบตมาสี่ก้อนครับ เล่นได้แค่สองก้อนนะครับ รีโมทอยู่นี่ แม้ดีนะที่ไม่ไปอ่อนอยู่บนท้องฟ้านะครับ นี่นะครับ ครับ หลังจากเอาลงนะ แบตเตอรี่อ่อนเกือบนะครับ เกือบร่วงนะครับ โอ้ย ไม่ไหว ไม่ไหวนะครับ ยิ่งเล่นมือเดียวด้วยเมื่อกี้ นี่นะครับ แบตเตอรี่ก็ ช่องแบตค่อนข้างใหญ่ๆนะครับ ใส่ได้ยันสี่เซลล์นะครับ ถามว่าหกเซลล์ <laughs> ใส่ได้ไหมนะครับ หกเซลล์ ถ้าเป็นหกเซลล์ก้อนไม่ใหญ่ก็พอจะถูๆไถๆได้นะครับ ประมาณ 1,000 มิลลิแอมป์อะ หกเซลล์ ก้อนบางๆหน่อยนะครับ ก็พอได้นะครับ นี่นะครับ ถ้าเป็น นี่นะครับ ถ้าวางแนวนี้ก็เหลือเยอะ แต่ถ้าวางทางด้านนี้นะครับ นี่นะครับ แต่ถ้าวางแนวนี้นะครับ พอดีนะครับ พอดีเฉียดๆนะครับ ปิดฝาได้นะครับ นี่นะครับ อยู่นะครับ ปิดฝาได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นแบตก้อนหนาหรือก้อนใหญ่นะครับ หกเซลล์นะครับ หกเซลล์พอได้นะครับ ถ้าไม่ใหญ่มากนะครับ ประมาณ 1,000 มิลลิแอมป์ถึง 1,500 พอใส่ได้นะครับ ไอ้นี่บ้างนะครับ เพราะว่าต้องระวังรถนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ บินแบบมือเดียวนะครับ บิน landing มาแต่ฝั่งนู้นนะครับ ตอนขึ้นไม่มีคนถ่ายนะครับ นี่นะครับ ขึ้นแล้วก็ค่อยถ่ายนะครับ ค่อนข้างจะลำบากนะครับ โดยรวมนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ค่อนข้างนิ่งนะครับ ถ้าไม่นิ่งจริงนะครับ เครื่องบินไม่เสถียรจริงๆ ลงมือเดียวนี้เป็นไปได้ยากนะครับ มันเป็นเรื่องค่อนข้างจะยากนะครับ ทำยากมากนะครับ ถ้าเครื่องบินไม่เสถียรจริงนะครับ คุมมือเดียวนะครับ คือก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็เล่นอยู่ประมาณเนี้ย ใช้มือเดียวก็คือ เวลาคันเร่งนะครับ ผมก็ใช้ปากเขี่ยเอานะครับ ใช้ปากเขี่ยเอาในบางจังหวะนะครับ เวลาเร่งหรือผ่อนคันเร่งนะครับ ในการใช้สติ๊กข้างนี้นะครับ คือใช้ปากจริงๆนะครับ มือหนึ่งก็ถือ ในกรณีที่จะต้องใช้ตัวนี้ ผมก็ใช้ปาก <laughs> กระโดนเอานะครับ เอาปากมาเขี่ยๆเอา <laughs> อาจจะบินลำบากนิดนึงครับ บินมือเดียวจริงๆนะครับ วันนี้นี่นะครับ ส่วนมากผมก็จะบินมือเดียวครับ เวลาผมถ่ายวิดีโอนะครับ เพราะว่าไม่มีคนมาถ่ายให้นะครับ มือหนึ่งก็อยู่ประมาณนี้ก็ถืออยู่ประมาณนี้ครับ เวลาผมบินก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เวลา control เวลาจะผ่อนหรือใช้ rudder ผมก็ใช้เอาขึ้นมาใช้ปากเขี่ยๆเอานะครับ ใช้ความพยายามนิดนึงนะครับ <laughs> ไม่ควรจะเลียนแบบผมนะครับ เพราะ <laughs> อาศัยความเคยชินจริงๆนะครับ ถ้าไม่เคยชินนี่คือทำแบบผมนี่คือได้ทิ้งนะครับร่วงนะครับถ้าพลาดมาก็จะ